ตรงไหนสิเดี๋ยวเราก็มาพบกันเลยเนาะเดี๋ยวเราจะทำการ
มาบอก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิชาแนล
ยกเสานะฮะ มา
อุ้ย
ทำไม
หนึ่งตก
อ๋อตัวนี้ก็บ่ใส่เนาะ อืม
เรามีกี่คนสองสี่หก เข้ากลางสักคู่ไหม ถ้ามีด้ามจอบหรืออะไรเดี๋ยวมาช่วยตรงกลางสักหน่อยก็ได้
กลาง
ข้างหลังจะได้ไม่หนักเกิน
มีเร็วเหล็กอยู่
จะได้ไม่หนักเกินนะนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ มา
เดี๋ยวเราเสียบดิบๆก็ได้
เหยียบดิบๆแล้วเนาะ
พี่นายพี่นายช่วยลุงถนอมก็ได้
โอ้ ฟัง ฟังฟังขามันหนัก
สองสี่หกโอเค
อย่าอย่าเบิ้งเบิ้งเฮาสิบอกนี่ เค้กนะอยู่กันไนเค้กไปอยู่กันไนนี่ให้พ่อมาอยู่กับพี่กัปตัน
อ่าพ่อมาอยู่กับพี่
เออ
เบิ้งเฮาสิจัดการเฮอะ
เออ
เดี๋ยวลุงถนอมเอาฝั่งนี้ก็ได้
เจ๊กแรงบ่
ฝั่งนี้ ไม้มันสะอาด
เออกะเค้กกันยังดีกว่าพ่อแล้วเฮ้ย
โอ้ โอเคเข้าใจแล้ว อ่ะ
โอ้มันไม่ไม่ธรรมดาเลยในกัปตัน
ไป ไป
ยกขึ้น
เดี๋ยวดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกค้างไว้ก่อน
เดี๋ยวตรงๆไปก่อนโอ้ทำไม
รอ ไม้มันฝั่งพี่กัปตันมันสั้นนะต้องเลื่อนไม้ไปอีก
ออกไปแล้ว
เดี๋ยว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 หยุดก่อนเออ
ขยับไม้ไปอีกโอเค
ผมว่ามันไม่ได้นะดิ
เออต้อง
กัปตันยก
หยุดหยุดหยุด
ไปช่วยจับดีกว่าจะไปช่วยจับดีกว่า
เอาไปไปเอาเอาฝั่งนั้นไปเอาฝั่งนั้นไป
เอาฝั่งข้างหลังมาก่อนข้างหลังเดินมาก่อน
ไปอยู่ฝั่งโน้น
เออ
พี่ได้หลบหลบ
พ่อ
พอช่วยคลิกก็ได้ ฝั่งนี้มันหนักอยู่
เออนั่นแหละฝั่งนั้นมันหนัก
ใช่เห็นไหมผมมาพี่นายเบาเลย
ข้างหน้าสองนั่นแหละ
เออถูกต้องแล้ว
อืม
ระวังเตะสังกะสีเด้อ
ระวังเด้อเค้ก
ผมจะน้อมเบา
ไปนู่นแหละไปมุมนู่นแหละ
เด้อเค้ก
เห็นเห็นเห็น
ระวังสังกะสี
สีขาวอยู่
ขาขาลุงถนอม
ขาเหรอ เกะกะกระเป๋า
เสาไหน
เอาบูน
ระวังพลาด
พี่นายไม่ออกแรงเลยบอก
เอามุมนู่นแหละ
โอ้ ยถ้าผมปล่อยนี่นี่เห็นไหม
โอ้โห
นี่ผมยก
ไอ้นี่นี่นี่ซ้ายซ้าย นู่นมุมสุด
อ๋อเอาไปมุม
เค้กมียางมอไซค์ต่อมาที่นี่
เฮ้ย
เอาไปสักอันนี่อย่างนอก
มา
อันนี้ออกกัน
ถูกแล้วออก
ยางมอไซค์ไม่มีสักเส้นเนาะ
อันจอบอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนี้ขึ้นหน่อย
ลุกเลย เอาดินบอก
เอาวันละขึ้นมาเนาะ
เฉพาะอันนี้ก็สิบกิโลแล้ว
เออ
เอาเหล็กตัวนี้เนาะ
ฮะ
เล็กเหรอ
เออเอาเหล็กมาลอง
เอา
อืมไป
ยกเลยบอก
ยกเลย
จะไม่เกะกะเนาะ
ใช่
เอาใครไป
มามุมนี้ก็ได้
สามารถจับเลย
กัปตันกัปตันนู่นไปตรงโน้นน่ะหนูชอบไม่ใช่เหรอ
แข็งดี
โอ้
โอ้
โอ้โห
งานถนัดเนาะอ่ะ
จ้า
หนึ่งสองอึ๊บ อึ๊บ
กัปตันดีๆกัปตัน
เห็นไหมนี่ งานนี้มันยาก ยกเลย
ดีเด้อจับกันดีๆเด้ออย่าฝ่าปล่อยเด้อ
เห็นไหมพี่เดย์แกรู้ใจผมอ่ะแกรู้ว่าผมถนัดตรงนี้ งานตรงนี้มันเป็นงานหนัก
เหรอ
เอา
กัปตันทั้งนั้น
เอาเอา
งานหนักนะ
ขึ้นไม้ไผ่นะ
พี่ได้
มีเอาเพลือข้ามบ่
เดี๋ยวเข้านี่หน่อย
แหวกมา
เอ๊ยางมอไซค์เราไม่มีสักอันก่อนเนาะ
เอาปลายมันไหม ปลายมันเข่าไหม
เชือกเชือกไม่มีป่ะ
โอเค ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
เค้กมีเชือกใหญ่ไหม
ลองด้านนี้
เอาไปคล้องก็ได้ช่วยดึงตรงกลางสักอันหนึ่ง
โอเค
จับดีได้อเฮยเซล
ดีมาลมมาลม
หายางก่อน
เดี๋ยวมีงงเงอยู่นะ
ว่ามันคือดึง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 เนี่ยหัน
มาถึงตรงนี้เปล่า
หอย
มาทานมาทานมาทานอย่าไปสู้มัน มาทาน
ไม่ล่ม
ทำอะไรนะเชือกนะ
เอาไปช่วยดึงกลางสักสักอันไง
เพื่อ
ไม่รู้อะไรสรรหาไปงั้นเลยทวงเวลายังไม่รู้จักกัปตันอีกอู้
ใช่
โอ้โห
ฮะ
ความสูงหนูเจียวเลยเป๊ะ
ได้อยู่เนาะ
ได้ เอามาใส่เสากลางเลย
ไป
ระวังนะไอ้ไอ้
เสากลาง
โอเคโอ
ไอ้
ก่อน
เคนี่รองเท้ามี
แม่อยู่ลอยแล้ว
เออรองเท้ามีนะมันมันกินทั้งรองเท้านะสังกะสีน่ะ อืม
เอฟ ซี ครับตอนนี้กัปตันดัมซิ่งกำลังอ่า
ทวงเวลาทวงเวลาอย่าบอกเลยว่าหาแนวเบาแรงน่ะ เออ
หมดเลยกัปตัน
หมดเลยผม
<laughs> ความดีที่ทำไว้เหรอ
เป็นข้างดีกว่า
ระวังตีก่อน
อยู่ข้างหน้าดีกว่า
ไม่ต้องกลัวพี่นายผมมีตัวช่วยมาแล้ว
มาลูก
ไปข้างหน้าดีกว่าแล้วลุงพง
มาลุงถนอมมากับผมก็ได้คนแข็งแรงต้องอยู่ตรงกลาง
คุณค่ะ ถ่ายรูปมานะ
นี่
จ้า
อีกไม่อันหนึ่งไปใส่แล้ว
ถ่ายไปแล้วแหละ
อ่าเป๊ะเลย
เอาไหมหนึ่งทำไมไม่เอามา
เดี๋ยวแปะจานกันจะเงา
โอ้ยังเงา
ผมก็ว่าอยู่ไม้ไม่ตามมา
ไม้มันไม่มีขาเนาะ
ไม่รู้
เออถ้าแบบนี้น่าจะเบา
เออ
เออกระตันยับยับไปทางโน้นอีกนิดนึงเพราะว่าหอกโน้นมันหนัก
ได้
เออ
เออนั่นแหละ
เออมางั้นแหละ
เออเดี๋ยว
ลุงถนอมไม่ต้องยกเยอะด้วยเดี๋ยวปวดหลัง
มัดดีหรือยังเชือก
เอา
เดี๋ยวผมยกเอง
นะ
กัปตันทำไมทำไมไม่ให้พี่ถนอมเข้าคู่กับไอ้น้องเค้ก
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนูหนูเป็นคนจัดให้อันนี้นะ
กลางสูงเก่งกัน อ๋อ
อืม
กัปตันน่ะหัวหมอ
เออไปนั่นแหละถูกต้อง
มันหัวหมอดิ
คนใต้ใส่หัว
ไป
ยกก่อนแล้วนั่นนี่
ไป
ไป
พี่ถนอมบอกยกก่อนแล้วนะ
ระวังติระวังติเสานะลุงถนอม
ระวังเด้อระวังเด้อ
เดินช้าๆเด้อลุงถนอมเก
หมุน หมุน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 เอา
ตาไม่ดี
เฮ้ย
รถไป
รอบนี้เบาเฮ้ย
เออมันเบา
เบาเลย ตรงกลางเนี่ย
ถ้าผมได้ช่วยมันเบา
ไป
เดินระวังเด้อเค้กเด้อสังกะสีเด้อ
เออมันต้องแบบนี้ดิ
ไม่ได้โม้เลยเนาะนี่เนาะ
เห็นไหม
เมื่อกี้หนักเลย
ผม พี่นายผมทำมันจะไม่เสียแรง
ค่อยๆเดี๋ยวจะพลาด
คนใต้ใช่หัว
ลุงถนอมระวัง
ใช่ใช่
ใจแต่หัวคน
สังกะสี
เค้กระวังสังกะสีลูก
ใต้น่ะ
เอาน้องปอนมาเอาไม้อันนี้เนี่ยไปไปอันนั้นไว้เลยลูก
น้องไอ้ถ่ายเบรกถ่ายเบรกเอาให้ครบ
เอาไปใส่ล่ะ
เอาให้ครบสิบเลยเด้อ
เออลื่นลื่นลื่น
ไปไปกั้นไว้เลย
เอาให้ครบทุกเสาเลย
ตรงกลางเลยเสากลางเลย
เย้
เออ
น้องไอ้ปิดกล้องเลย
วันนี้ใช้น้องน้อง
ใช่
พิการวันนี้
กำกับดีนักปิดกล้องเลย
ถ่ายรวมรวมเอาให้ครบทุกเสาเลยเด้อ
โอ้โจสายลุยเราไม่มาว่ะ
insert insert
ยอดวิวโจกำลังขึ้น
เอาตรงนี้ไปไว้ทำเหมือนเดิม
ครับเห็นไหมผมทำอ่ะมันมาตรฐาน
ก็จะไม่ได้ค่อยได้ลงไปข้างล่างนะคะจะไป
มา
อย่าไปใกล้เสาเลยนะไอเอ้ย
กัปตันประจำที่หนักเหมือนเดิม
เอ อ
มาเอาวันทูทู
โอ้โหกระแทกเลย
ที่สามนะคะนางกำลังยกขึ้นนะ
ยก
สามนะคะ
เอฟ ซี ครับตอนนี้เรายืนเสาไปครึ่งทางแล้วนะ เอฟ ซี
อืม
ได้ทั้งหมดสามเสาแล้ว
สาม
ก็จะเหลืออีกสามเสาครับทุกท่าน
ไป
ตัวเองเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราไปเอาเสาที่สี่นะคะ
ผมบอกตัวเองอยู่
อายสัตยาทิศเลยสัตยาทิศเลย
โอ้ยอะไรโอ้ โหขาวมาใส่ทำไม
เอาดึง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 เออ
พี่ ฟังพี่เนี่ย
ในห้องไหน
เออฟังพี่ละเออเออเสียพอ
นี่เหรอ
เสามันไม่ตั้งดีหรอก
นะ
โอเค
ก็ใส่บ่เซียว
พอแล้วพอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว ลากเอียงสามสิบเซนโอ้
ผมยกเหรอ
เดี๋ยวนี้เลย
สูงอยู่หรอกมันไหลอยู่หรอกน้ำนะพอดีมั้งน่ะ
มันก็ใหญ่เลยเนาะพอตั้งเสา
ยกยกทางเลย
ว้าย
ใหญ่เลยเนาะ
มาลุงถนนออก
โมเมนต์หลังหน่อยๆดิเล็กสุด
ออกมาทุก
เซนหนึ่งคุณเนาะ
หกเมตรเนาะ
พอยกไป
ใหญ่อยู่ ผมนึกว่าบ้านบ้านจะเล็กนะพอใส่นี่เลยใหญ่เลย
ไม่เล็กไม่เล็ก
โอเค วางได้
หนักเนาะ
ตอนไม่เป็นรูปเป็นร่างอ่ะดูยังไงมัน
ตรงกลางนะ
ตรงกลางเดี๋ยวมันมันติดนะ
ก็เล็ก
หาวิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว อ่าแจ๋ว
เอาไปเอาไปด้านโน้นเลย ขยับเข้าไปเออมันหนักด้านโน้นน่ะ
เดี๋ยวผมผมก่อนเลย
เฮ้ยอย่าหัวดี เออไป
ไป
มีฮาตลอด
เออ หัวดีอย่าหัวดี
ตลอดเวลา
ใช่ผมยังผมรู้สึกว่าจะยาวกว่า
หมุนหมุนหมุน
รถเด้อไวๆเด้อ
เฮ้ย ทำไมเขามาหามใกล้กันจังเลยวะ
ไป
คนสีซิงร่องข่าวกันนะปะเนี่ย
ปาดถูสุก
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
หามไก่กันนะนะ